กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่กับเกม Royal casino หรือเกมหารายได้เสริม คือเกมนี้เราสามารถเอาชิปในเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินจริงถอนเข้าธนาคารหรือ wallet ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากแลกเป็นเงินจริงถอนเข้าธนาคารหรือ wallet ก็สามารถมาแลกเป็นบัตร True Money ตรงหน้าแลกรางวัลนี้ได้ด้วยนะครับ หน้านี้จะมีบัตรทรูให้แลกมากมาย สามารถเอาชิปแลกแทนบัตรตัว R ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาของชิปสำหรับคนที่ยังไม่รู้ครับผม ราคาของชิปเนี่ย หนึ่ง เอ็ม หรือ หนึ่ง ล้านชิปจะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท ส่วน หนึ่งแสน ชิปก็จะเท่ากับ สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบเก้า ล้านชิปก็เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ส่วนวิธีขายชิปก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำว่าส่งชิป พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอหน้าแอดมินที่รับซื้อขายชิป แอดมินที่ผมแนะนำให้ทุกคนขายก็คือแอดมินตองเก้าหรือว่าถ้าใครอยากถอนเงินเข้า wallet ก็ให้ไปขายกับแอดมินตองห้า วิธีขายก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงรูปไลน์ และให้ทุกคนอ่านรายละเอียดที่เขาเขียนบอก และก็บอกเขาไปว่าเราจะขายชิป พอเขาตอบแล้วก็กลับมาที่หน้าเกมเหมือนเดิมเพื่อทำการส่งชิปไปให้เขา จากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงที่กล่องของขวัญเพื่อจะส่งชิปไปให้เขา แล้วก็ให้ทุกคนใส่จำนวนชิปที่ต้องการจะขาย พอส่งเสร็จก็ให้ทุกคนไปที่บันทึกการส่งเพื่อจะแคปหลักฐานยืนยันส่งไปให้เขา พอกดเข้ามาก็ให้ทุกคนแคปหน้าจอหน้านี้แล้วก็ส่งไปให้เขา จากนั้นก็ให้ทุกคนรอประมาณ สามถึงห้า นาทีเขาก็จะโอนตังมาให้เรา โอเค หลังจากนั้นเขาก็โอนมาในจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท คือเราขายไป สิบห้า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เท่ากับ หนึ่งร้อย บาท สิบห้า เอ็ม ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
Okay.
เพียงแค่นี้ทุกคนก็จะมีตังค์ใช้แบบฟรีๆ สามารถหารายได้เสริมช่วงโควิด ซึ่งปีนี้เนี่ยเกมได้อัปเดตมาใหม่แบบดีมากครับผม ผู้เล่นที่มี วี ไอ พี ศูนย์หรือเพิ่งดาวน์โหลดเกมมาเล่นใหม่ก็สามารถขายชิปแล้วก็สามารถแลกบัตร True Money ตรงหน้าแลกรางวัลได้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผู้เล่นที่มี วี ไอ พี ศูนย์จะไม่สามารถขายชิปแล้วก็ไม่สามารถแลกบัตร True Money ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับผม ผู้เล่นที่มี วี ไอ พี ศูนย์ก็สามารถขายชิปแล้วก็สามารถแลกบัตรทรูได้ตามทั่วไปเลย โอเค และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากหารายได้เสริมแล้วก็อยากเล่นแอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับพอโหลดเสร็จเนี่ยก็ไปที่มุมบนด้านขวามือแล้วก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นหน้าโค้ดโปรโมทให้ทุกคนกรอกโค้ดตามนี้เลยครับ พี เอ็ม ซี เก้าสี่สามสามหกเก้าศูนย์ แล้วก็ไปที่กล่องจดหมายจะได้รับ หนึ่งแสน ชิปฟรีๆเท่ากับ สิบ บาท พอทุกคนกรอกโค้ด พี เอ็ม ซี เสร็จมันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าระบบโปรโมชั่นขึ้นมา หน้าระบบโปรโมชั่นนี้มีไว้เพื่อปั๊มชิปหรือว่าปั๊มบัตรตัว R ได้ หน้านี้ถ้าทุกคนเล่นเกม Royal casino ผมแนะนำเลยให้ทำทุกคนนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถได้ชิปจากตรงนี้ทุกวันเลย แล้วก็เป็นบัตรตัว R ด้วย คือบัตรตัว R เนี่ยเราจะต้องหาจากหน้านี้เท่านั้นนะครับ ถ้าพอเราได้จากหน้านี้เราก็จะสามารถเอาไปแลกเป็นชิป แล้วก็เอาไปขายได้เลย ส่วนวิธีขายชิปผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็เป็นสมาชิกของแอป Royal casino ที่เล่นมาปีกว่าๆแล้วนะฮะ และแอปในเกมก็เล่นง่ายเล่นสนุกดีไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันมีเกมหลายอย่างให้เลือกเล่นนะฮะ และแอปในเกมนี้ถึงมันจะมีเกมพวกเกมยิงปลาสี่คนสองคนหรือว่าไฮโลอะไรนี้แต่มันไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ โอเค และถ้าคนดูทุกคนสนใจอยากหารายได้เสริมจากแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้ และก็จะทิ้งโค้ด พี เอ็ม ซี ไว้ให้ด้วย ไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกมโลมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้เอาทุนมาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นชิป โอเค ไปดูกันว่าวันนี้เราจะแตกกันดีหรือเปล่านะ คลิปที่ผมจะมาเล่นให้ดูวันนี้ก็คือเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับ แต่ตอนที่ผมอัดเนี่ย ผมลืมเปิดไมโครโฟนทุกคน มันก็เลยไม่มีเสียงพากย์ของผมก็ต้องขออภัยด้วย โอเค ไปดูกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม ตอนนี้ผมเล่นผ่านมาประมาณสิบกว่านาทีได้แล้วนะครับ ผมมีการตัดนิดนึงนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้คลิปนี้ แล้วก็จะมีการเล่นคลิปนิดนึงก็คลิปมันอาจจะดูสั้นนะครับ แต่เล่นมาผ่านกว่าสิบกว่านาทีได้แล้วโอเค ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ อ่าส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ